แล้วมันไม่ง่ายนะวันนี้เพราะว่าเนื้อที่เขามีมากกว่า สี่พัน กว่าไร่
โอ้ยข้างหน้าโคตรขาวเลย
เขาเดียว มองหน่อยได้เฮ้ย
จะเบรกขับป้อมึงเหรอ
นี่อะไรอ่ะไม่ได้เห็นเลยกูดูมันจะอ้วกแล้วเนี่ย
จริงอ่ะ
มึงขับไปดิไอ้เหี้ย
กูแบบไม่ไม่กดถ่ายมั่วๆจากทีมบางทีมหรอก สวัสดีครับผมเฮียฮงไม่มีพ่อมึงตายพ่อมึงพ่อพ่อพ่อมึงตาย สวัสดีครับนกฟลามิงโก
ฮะสวนสัตว์เปิดเขาเขียวนี่อยู่ที่ศรีราชานะครับชลบุรีแวะมาเที่ยวได้แต่วันนี้ผมจะทำภารกิจอะไรทำเรียบร้อยแล้วใช่ปะ
เรียบร้อยแล้ว
มีอะไรบ้าง มา
สารภาพไงครั้งที่แล้วแค่ไหนซอยซอยนวลจันทร์
แม่งเลี้ยวขวา
เฮ้ยนี่ไงกล้องวงจรปิดหมื่นห้าสามตัวนี่ไง
ไปก่อน
เข้าไปเข้าไปอีกแคบมันต้องแคบ
เดี๋ยวเราไปขอบทีหลังไงนี่มันมุมวายนี่มันมุมวาย อ่าพี่บอส
เราไม่ใจร้ายขนาดนั้นเราให้ขับรถกอล์ฟในการตามหาแผนที่ให้ด้วย
ไหนขอดูหน่อยอ๋ออ๋อ
คนละทีม
อันนี้เหรอให้หาจากรูปเนี่ยนะอ่าไหนสี่พันไร่วะโมเนอะ
เออแค่คืบเดียว
มีเวลาให้ชั่วโมงครึ่ง
ชั่วโมงครึ่งที่สองน้ำสองน้ำ
มาช้าหักนาทีเท่าไหร่
หักนาทีละหนึ่งคะแนน
ภาพหนึ่งเต็มห้า
ภาพหนึ่งเต็ม
ภาพหนึ่งห้าคะแนน
ห้านาทีก็คือหายไปเลยภาพหนึ่งอะ
รูปอ่ะทั้งสองทีมอ่ะจะมีที่เหมือนกันและไม่เหมือนกันแต่จะเป็นโซนเดียวกัน
ทุกคนเจอกันบ่ายสองสี่สิบนะครับ
ทราบแล้ว
ไปดิอัม
เอ้ามึงไม่ไปอ่ะ
เอาเยี่ยแต่แพ้
อันนี้เรามาถึงก่อนเพราะว่า
เราต้องมาถ่ายรูปถ่ายรูปปริศนาแล้วให้พิธีกรตามมาทีหลังครั้งที่แล้วอ่ะเราเล่นเป็นทีมเป็นทีมงานเล่นแข่งกัน
เป็นทีม
พี่พีททีมเฮียฮงจะไม่เป็นทีมแล้วจะให้
จะมีแค่นายสองคนเลย
พี่พีทแข่งกับเฮียฮง
งั้นเดี๋ยวเราไปเก็บภาพไปให้เฮียฮงกับพี่พีทเขามาตามหาแล้วมันไม่ง่ายนะวันนี้เพราะว่าเนื้อที่เขามีมากกว่า สี่พัน กว่าไร่
เดี๋ยวเราจะไปถ่ายภาพภาพจะไม่เหมือนกันด้วย
ก็คือสองทีมก็คือยี่สิบภาพทีมละสิบภาพแต่ภาพจะไม่เหมือนกันแบบครั้งที่แล้วมันจะ hard กว่าคือเขาจะตามกันไม่ได้
อันนี้ชะนี
พี่จะให้มันจอดตรงไหนก่อนเอาตรงนี้พี่จะให้มันขับเรื่อยๆเดี๋ยวมันออก
เดี๋ยวใจเย็นขับช้าก่อน
ไอ้เหี้ยฮิปโปตายอยู่ไหนวะ
ยังไม่เริ่มเลยเขาไปถึงนู่นแล้ว
ก็ไปสิมันไปไหน
ก็เฮียบอกสิจะไปไหน
ออกตามเข้าไปตามเข้าไป เลี้ยงผาลิงจระเข้โอเคทีนี้ก็ต้อง ดูแล
พี่อะไรเนี่ยละมั่งกวาง
กูว่ามีตีสองอ่ะ
เออฮิปโปฮิปโปต้องใช้แวะเออได้แล้วกูรู้แล้วแวะฮิปโปก่อน
นี่อันนี้อันนี้อันนี้นี่ตัวตัวนี่คือตัวอะไรวะนี่มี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 ฮิปโปนอนตายอยู่เมื่อกี้จอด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 
เร็วเร็วเร็ว
สวัสดีครับสวัสดีครับ นี่อันนี้คือตรงไหนเนี่ย
เนี่ยครับตรงนี้ครับ
แล้วมันเลยเขาจะนอนอ่ะ
โอ้ ตัวนี้ขาหมูครับ
จริงครับขาหมูไปเล่นน้ำหน่อยได้ไหมลูก สวัสดีครับผม
อยู่ฝั่งนู้นนะฮะ
แล้วเขาจะไปตรงนู้นได้ยังไงเนี่ย
เขาตอนนี้เป็นเวลากินของเขาครับ
เมียวเมียวเมียว
ฮิปโป อาปากอาปาก ไปเลยแล้วมีโซนอะไรอีกนี่นี่เราผ่านโซนอะไรขับตามทางมามันจะเจอม้าลายเจอแรดเดี๋ยวแวะแรดก่อน
เขาจะเล่นน้ำตอนไหน
เป็นเวลาของเขาครับเป็นเวลาที่เขาถ่ายน้ำออกครับมันก็จะเห็นทั้งตัวเวลานอนเพราะว่าเวลาถ่ายน้ำเนี่ยจะเป็นอาทิตย์ละหนึ่งวันอาทิตย์ละหนึ่งวันอาทิตย์ละหนึ่งวันถึงสองวัน
โห อีกชั่วโมงนึงน่าจะ
อีกชั่วโมงนึงก็น่าจะอยู่ใต้น้ำอะครับ
โอเคอีกชั่วโมงแล้วกลับมาครับไม่สามารถถ่ายภาพที่เขานอนเล่นน้ำได้ มึงก็หารูปที่เขาแบบสัปดาห์นึงเขาทำเขาทำครั้งเดียวเฮีย
อันนี้เก็บหนึ่งใบอาร์มมึงขับรถแล้วมึงเก็บด้วยอย่าให้หายเดี๋ยวแวะแรดแรดแวะเฮ้ยเดี๋ยวพึ่งนะ เดี๋ยวแวะแรดแรดแวะแรดแรดแวะเฮ้ยเดี๋ยวพึ่งนะ
รูปนี้รูปนี้นี่นี่นี่ตรงตรงใต้ป้ายยีราฟนี่นี่นี่กูเห็นละกูมีหนึ่งรูป
เฮ้ยเจอแล้ว นี่แหละ มานะผมตาดีนะ เรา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 ซูมเข้าไปได้ปะ
อย่าเพิ่งเดินติวด้วย นี่นี่นี่ เฮียคลิปโป๊เพียบเลย
เฮียเล็งนาจากลูก
เชโดโชดดิเอาละ ไปไอ้เฮียคันไหน
เฮ้ยม้าลายไม่มี
อันนี้อะไรพี่
มีแรดปะแวะแรดเอาให้เสร็จก่อนแล้วค่อยชิวได้ไหมเอารูปให้ครบก่อนอย่างน้อยอ่ะมันยังมีคะแนนด้วย มีคำว่าไลโน่ นี่นี่ โอ้โห ชนะใสสัสเลยป่ะ โอ้โหเฮีย ไม่เอาตัวหาหายหาหาย มีตัวหนึ่งใช่ไหม
อันนี้ผ่านไปได้เลยผ่านไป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 จระเข้ช้างลิงแล้วก็แรดเดี๋ยวเดี๋ยวแวะแวะแวะชมหน่อยไหมนี่ตกกรงอะไรนี่กรงอะไร ไม่กูไปดูว่ามันไอ้รูป มันจะขึ้นไปทำไมเนี่ย
เฮ้ยเนี่ยเนี่ยเหมือนฟลามิงโก้เมื่อกี้เลยเนี่ยเนี่ยมันเป็นฟลามิงโก้นี่ตัวอะไรวะ เฮ้ยพี่อาร์มามึงมาถ่ายรูปตรงนี้เลยกูเจอแล้ว อันนี้รูปมึงนี่ไง นี่ นี่รูป ล้านเปอร์เซ็นต์
ฮิปโปผ่านไปแล้วฟลามิงโก้เฮ้ยเราเลยแรดมาแล้ว เพราะจะขึ้นฟลามิงโก้แล้วนี่ลิงลิงก็ลิงก็เลยมาแล้วอีกผ่านไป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  มีสิงโตไฮยีน่าเสือโคร่งกรงนกใหญ่ไปกรงนกใหญ่ช้างอยู่ไหนวะช้างอยู่ไหนวะ
ช้างกูอยู่ไหน
ไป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 
ไม่แล้วเฮียฮงแล้วถ่ายไงเฮียฮงก็มีรูปนี้
ก็เนี่ยแหละมันเป็นข้อได้เปรียบของเราเห็นเกงด้วยเห็นกางเกงด้วยอะแต่ว่ามันมันเห็นตรงนี้ด้วยวันนี้ลำบากนิดนึงน้องมองมองกล้องกู
ย่ออย่างเมื่อยเลยกูไม่น่าเลย
โอเคจัดไปแค่นี้พอแล้วเอาลืมลืม ไป
โอ้ยข้างหน้าโคตรขาวเลย เดี๋ยวดูดูนั่ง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 ฝั่งซ้าย เอ้ยลิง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  ใช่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 
วันนี้ลำบากนิดนึงน้อง
ลิงลิงเดี๋ยวมีมีลิงเกาะกระจกอ่ะ เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ดูรูปครบปะเนี่ย
อย่าจะบอกว่าพี่ไม่ได้มาเล่นๆ
นี่
เขาไปไหนแล้วไม่รู้นะเฮีย
เออนี่รถวอเฮียรถวอ
ดูดีๆพี่ดูดีๆ
เฮ้ยใช่ใช่คนนี้แหละ
ไม่มันมีไอ้เต็มเลยนะ
เออไม่ใช่หน้ามาว่ะเฮ้ยเฮ้ยใช่ว่ะ
ใช่ปะเนี่ย
ใช่เนี่ยใช่ป่ะวะ
มันอยู่โซนลิงแล้วทีนี้จะถึงลิงแล้ว
คนแพ้ทำอะไรดีเนี่ย
แพ้หมดแก้ว
พี่ครับ ใช่ อันนี้พี่ป่ะ
ใช่
มีกระเป๋าแดงข้างหน้าเสื้อก็ใช่แล้วอ่าพี่นั่งเดี๋ยววานวานยกขาขึ้นสูงอ่า สุดยอดมองกล้องชูสองนิ้วไว้หน่อยครับพี่ นั่นแหละครับพี่หนึ่งสองสาม
โอเคจอดป้ายนี้ป้ายเนี้ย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 ป้ายสวนเบิร์ด
ดูภาพหน่อย
ไอ้ยะ สอเสือตัวเดียว เชโด ไป
แชะเดียวด้วยมั่นใจด้วย
มั่นใจได้ไม่ถ่ายเผื่อเลย
ช้างมาดูช้างเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายเออ นี่คืออะไรอ่ะเฮ้ยตัวนี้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 อยู่เฉยๆกัน น่าจะใช่นะเออตัวนี้แหละถูกแล้วเขาเดียวเขาเดียว เขาเดียวหันมองหน่อย มองหน่อยดิเฮ้ย
กงต่อไป เอาเหี้ย จะเบรกขับป้อมึงเหรอ
ไปช้างก่อนแวะช้างเลย
ไปกินน้ำก่อนได้ไหม
ไม่ไม่ได้
ผมหิวน้ำ
ไม่เอา เดี๋ยวให้กินทีไม่เอาเร็วๆไม่แป๊บเดี๋ยวแพ้เร็ว
ๆเรียกป้าเพน
ป้าเพนป้าเพนอยู่ไหนป้าเพนมาเร็วป้าเพน
ทีเดียวนะมียี่สิบนะ
สองสามจับมือ ขอบคุณครับ
ช้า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 นี่แหละนี่แหละนี่แหละเขาเดียวเขาเดียว อันนี้ชื่อแกะ บราบรารี่เป็นสัตว์ที่เดียวที่ผสมระหว่างแกะกับแพะจริงอ่ะ แม่แม่ เดินอีกเดินหูสัตว์เขาเดียวมีตัวเดียวด้วยหันมาสิลูกแม่แม่หันตูดว่ะเฮ้ย โอ้ย
เนี่ยเหลือชะนีมีอะไรบ้างมะเนี่ยปวดหัวกูไม่ชอบนั่งหันอย่างนี้เลย นี่อะไรอ่ะไม่ได้เห็นเลยกูดูมันจะอ้วกแล้วเนี่ย
เขาเดียวเขาเดียว เจ้าเนี่ยโอเคเป๊ะเลย เป๊ะเป๊ะเป๊ะ แพะผสมกับแกะได้ด้วยสุดยอดเลย
เป็นตัวอะไรนะเมื่อกี้
บราบราลี่
เอาดี
แกะบราบราลี่
วนดิมึงจะเข้ามาทำอะไรเนี่ย โอ้มึงมึงขับไปดิ เอาไปไหน มีลิงมีเฮียลิงเออไปลิงเยอะไป ลิงแหละ
ข้างบนนี่ช้างช้างช้างโอเคเข้าซ้าย
เข้าซ้ายเลยนะ
เอาอะไรให้ช้างวะ ยืมยืมยี่สิบ ไป เห็นเท้าสี่ขาสาบาทลูกสาบาทแปนแปนแปนลูกแปนช้างครับ พี่ช้าง พี่ช้างวายแล้ว ชื่ออะไรนะครับ จันเพนเดือนสิบสองจันเพนลูกจันเพนมา จะได้ภาพไหมเนี่ย
เฮ้ยตัวนี้ตัวนี้ ที่รัก มองกล้องผมหน่อยครับที่รักมันไม่มองกล้องเร็ว เร็ว เออไปก่อนนะ แม่งทีมงานไม่ไม่เคยใบ้เลยผมเลย
จันเพนลูกจันเพน มีรางวัลแล้วแล้วแล้วรางวัล ช้าลูกอ่ะ
รับรางวัลรับรางวัล
รางวัลลูก โอเค ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
จระเข้เคแมนครับ
อยู่ตรงไหนครับ
ถ้าตอนนี้ก็มีที่โลกใต้น้ำตรงนี้ครับ
ต้องเดินเข้ามาข้างในเรื่อยๆป่ะ
นั่นนะครับเดินเข้าประตูนั้นก็ได้
ประตูนั้นเลยนะโอเคครับ
สี่พันไร่เลยเหรอวะ นี่เรามายังไม่ถึงสองไร่แล้วเนี่ย
เราจะลงเหวกันหรือเปล่านะ
จะ เอ ที วี ไปไหนเนี่ยโอ้ยอีกสามรูปเอง
ใช่
สามเลยละกองอยู่ตรงนี้
อันนั้นอันนั้นอยู่ข้างหน้าอยู่แล้ว
เดี๋ยวสิบสองนาทีบีม เนี่ย เคแมน อ๋อเจอแล้ว นะ อีกอันหนึ่งฟลามิงโก้
เอ๊ะเนี่ย เอาไป ใช่ละ เรามาถูกทางละใช่ละใช่ละ กำแพงอยู่นี่หินอยู่นี่ไม้ท่อนนี้ด้วย มามามาเมียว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  นะหันมาลูกหันมาเออ เอ้ยหูอีกทีอีกที มา
เพราะมันมีเวลาจำกัดด้วย
อันนี้ง่วง
เออใช่มันแพ้มันเพลียแดด
เอาละขึ้นมาสวยงามนี่เลยฮ่าฮ่า เอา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 เฮียกล้องหน้า นี่นี่สุดยอดที่สุด เฮ้ยเขาอยู่ด้วยกันได้เหรอฮิปโปกับปลา คีแมนคือจระเข้นี่หว่า นี่ไงจระเข้อยู่นี่นี่รูปนี้ โชเดจบข่าว มึงจะต้องเชื่อว่ากูอ่ะแม่งภาพเด็ดที่สุด สุดยอดโคตรร้อนเลยเฮียเหลือสองภาพสุดท้ายสองสองภาพ โคตรร้อนเลยเฮีย
เอานะเอานี้ไปเลย
สดชื่นมากใครก็เข้ามาเลยครับตอนนี้น้ำดื่ม ต้องการหาโลโก้แปะอยู่ครับตรงนี้หาโลโก้แปะอยู่ครับตรงนี้ มีการแสดงสัตว์ด้วยชมฟรีด้วยนะครับสิบโมงพาเลทนกเพนกวินแล้วก็มีมีช้างเล่นน้ำแต่ว่าตอนนี้ไม่มีอะไรแล้วแหละวิ่งปื๊ดไปเถอะสิบนาทีก็ไปถึงไปไปข้างหน้าเลย นี่ลานจอดเฮ้ยทางออกด้วยดีกว่า exit เฮ้ยมึงจะไปไหน ไอ้เหี้ยตรงไปตรงไปตรงไป
หาทางออกก็หมดเวลาเลย
โหของกลางที่ไม่ดูแผนที่อ่ะ
ก็เป็นทางของเขาเขาใหญ่อยู่แล้วเป็นเขาใหญ่เหี้ยเขาเขียวใกล้ถึงสัตหีบแล้วครับไอ้เหี้ย พี่ๆก็ไม่ครบหรอกเชื่อดิรูปไม่ครบแน่นอน ข้างหลังเป็นรูปต้นมะพร้าว
เร็วๆพี่พีทพี่พีท
สารภาพอะไรวะแม่งดูสารรูปกูดิ
ไป
เราต้องไปลานจอดรถ
ไปกลับกลับกลับกูฆ่าได้แค่สามลูกนั่นแหละก็วัดกันว่าเขาได้ ได้เท่ากูหรือเปล่า
มาสรุปคะแนนทีมพี่พีทก่อนดีกว่ารูปแรกทีมพี่พีทนะครับรูปฮิปโป
ตรงตรงไปตรงมา
เล่นน้ำอ้าปากเล่นน้ำเอาน้ำเข้าปาก ไม่ไม่รูปนี้ผมให้
คะแนนเดียวคะแนนเดียว
สามคะแนน
ทำไมวะเขาเป็นลูกพี่มึงเหรอเขาเป็นลูกพี่มึงเหรอ
ไม่ใช่
นี่ไงมุมมันได้
คอมโพส
มึงเอาเฮียไปเก็บเงิน
สาราหินได้อยู่
แต่กวางหายกวางหายมึงไม่ตัดสักทีวะไอ้เหี้ย
รูปนี้ผมว่าได้อยู่ได้ได้สี่คะแนนครับ
ตัด
เอาอ่ะ
เขาเป็นลูกพี่มึงเหรอ
เฮ้ยส่งกรรมการตรงนั้น
คะแนน
ไม่ไม่ไม่ได้เหมือนสักนิดเลย
อ่ารูปนี้ผมให้สอง
มุมมุมไม่ได้เลยอ่ะดูดิ เป็นกรรมการได้ไงวะ
อุ้ยอุ้ย
หักหนึ่งคะแนน
โอ้โหโทษโทษโทษบอกบอกบอกสม
สองคะแนน รูปแรกฮิปโปหายไปไหนอะ
อยู่นี่อ่ะ
ไม่มี
ไม่มีไม่มีเพราะว่ากูแบบสปิริตไงเพราะว่าเขาไม่ได้ไม่ได้เล่นน้ำไม่ได้อ้าปากแบบไม่ไม่กดถ่ายมั่วๆจากทีมบางทีมหรอก เป๊ะไหมเป๊ะไหมนี่นี่
ให้สองคะแนนรูปนี้สองคะแนน
ทำไมวะกูมีแค่เจ็ดรูปมึงให้กูแค่สองคะแนนเนี่ยนะไอ้เหี้ย
รูปแรก
กูหาแรดไม่เจอกูหาแรดไม่เจอไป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 ไอ้เหี้ย
ห้าคะแนนเลย
เย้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 เป๊ะเลยนี่กูก๊อปมาเลยเห็นไหมมันเหมือนเลยเหมือนก๊อปเลยไหม
เหมือนนะรูปนี้
เป็นเป็นกูให้ห้า
ให้สามช้างเขาโตหรือเปล่าเนี่ย
ตัวเดียวกันเลยชื่อวันเพ็ญจานเพนลูกจานเพน นี่นี่ก็ขี้จัง
อ่ะรูปนี้ให้หนึ่งคะแนน ไม่มีหาเลยเลยไม่มีหาเลยเลย ถึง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 แทนแทนแทน ที่ห้าคะแนนครับผมฝั่งพี่พีทครับทีมพี่พีท
โอ้สิบรูปเต็มยี่สิบห้า
เฮ้ยแต่เลยครึ่งก็ถือว่าครึ่งหนึ่งก็ถือว่า
สี่
อ่าเลขหน้าเหมือนกัน
เฮีย
ถึงถึง ได้ไปยี่สิบสองคะแนนครับ
โอ้นี่ขนาดเขาขาดสามอันนะเว้ย เขาได้ยี่สิบสองคะแนนเลยอะ เออผมเนี่ยได้มองสัตว์น้อยมากเพราะจริงๆอ่ะมองแต่รูปแต่ว่าสัตว์แต่ละตัวที่ที่เขาพาไปเที่ยวเนี่ยมันน่ารักมากนะแล้วก็แบบมันน่าน่าเข้าไปเดินเพราะว่าเขาเปิดแบบธรรมชาติให้เราเดินไปดูสัตว์แบบนี้แบบเพราะว่ามันเจ๋ง ที่จริงอ่ะการมาเที่ยวสวนสัตว์มันต้องเป็นเหมือนเฮียเนี่ยแหละแต่พอดีผมผมคิดถึงภารกิจไงผมคิดถึงภารกิจไง
พอดีกูรักสัตว์กูไม่อยากเอาชนะใครบอกกูแค่แบบ มีคนใจรักสัตว์เข้ามา
กระเป๋าเฮียอยู่ไหนนะ
โดนลิงเอาไปแล้ว
กระเป๋าตังค์อ่ะ
อ้าวเฮ้ย
อยู่ที่รถเหรอ
อยู่ที่รถ
อ๋อนั้นยืมโทรศัพท์แป๊บนึงนะ
ทำไมอ่ะ
ไปทุกคน เร็วขึ้นรถ
ทำไมวะ
ไปไหน
ขยะไปทิ้งด้วย
โทรศัพท์เฮียอยู่ที่หนูนะ
เออ
บทลงโทษวันนี้นะฮะผมจะให้เขากลับเองสี่สิบบาทสามสิบโลด้วยตัวเองจะให้เขากลับจากนี่ไปเจอผมที่บางแสนเราขับไปรอตรงนู้นเราไม่ได้เปิดรถให้เขาโดยที่บทลงโทษวันนี้จะให้เขาสี่สิบบาทไปหาผมที่บางแสน
อ๋อนี่มาแล้วมาแล้วมาแล้วเฮียมาแล้ว
อ่ะ รับ เจอบางเจอบางแสนรับเอาไหมเจอบางแสนบททำโทษ บททำโทษไปแล้ว วิ่งไปไปเร็ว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 ไปเร็ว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 บทบททำโทษบททำโทษ
พี่สงสารเฮีย
สงสารอะไรมันคือบทลงโทษแต่ว่าพี่แพ้เขาเขาพี่ก็ต้องโดนกลับอย่างเองอย่างนี้เหมือนกันฝากฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับผมเพราะว่าตอนนี้ผมจะให้เฮียเขาซ้อมสี่สิบบาทสามสิบโลไปก่อนเดี๋ยววันหนึ่งเนี่ยเขาจะต้องชนะผมแล้วผมอ่ะอาจจะเจออะไรหนักกว่านี้แน่ๆ
อะไรนะเฮีย
โอ้ยเฮียกูสาวผมรถมาเฮ้ยมันอีกไกลด้วยบางแสนอ่ะ
ไม่เฮียแพ้ไง
แล้วไม่มีตากล้องมากับกูเหรอ
ไม่ได้
ไม่ได้ถ่ายรายการมันคือบทลงโทษ
กูติดรถไปหน่อยก็ได้
เดี๋ยวเจอกันบางแสนเนี่ยไปเอาผมคืนที่หลังที่เชียงใหม่นะ
แล้วโทรศัพท์กูอยู่อยู่ไอ้แก้มอ่ะ
ไม่ต้องใช้เจอกันที่บางแสนเลยเอาให้ผมเอาให้หนักนะที่เชียงใหม่อ่ะ โดนแน่มึง เอาจริงเหรอ
เออ
แน่ใจ
แน่ใจ
ทำไมมึงโหดร้ายจังบี
บายครับ